สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ คลิปนี้ผมก็อ่าเราก็มาอยู่กันในแอป Curious Cat นะครับ แอปนี้ก็เป็นแอปทำแบบสอบถาม แล้วก็สะสมคะแนนนะครับ ถอนเงินเข้า PayPal นะ ก็ขั้น ขั้นต่ำในการถอนเงินก็คือ สี่สิบ บาท หรือว่าอาจจะใช้ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ โอเค ก็วันนี้ผมก็จะมาถอนเงินอ่าเป็นครั้งที่ ห้า นะครับ ครั้งที่ สี่ หรือว่าครั้งที่ ห้า นะ โอเค ก็ อ่ะ โอเค ครั้งที่ สี่ นะครับ ก็ผมก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้มีอยู่ สองร้อย กว่าคะแนนนะ ก็ผมกะว่าจะสะสมให้ครบสัก ห้าร้อย คะแนนอะไรประมาณนี้ก่อน แต่ว่า ผมคิดว่าผมน่าจะต้องถอนแล้วล่ะ เพราะว่าค่าเงินของค่าเงินปอนด์ตอนนี้นะครับ มันตกนะครับ มันตกนะ จากเดิม สี่สิบ บาทนะครับ ก็ขึ้น อ่า ก็ลดลงเหลือ สามสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมมีภาพให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องถอนแล้วนะครับ ก็จะไม่เก็บไว้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ใครที่สนใจแอปนี้อยากดาวน์โหลดอยากเล่นบ้าง ก็กดลิงก์ใต้คลิปผมดาวน์โหลดเข้ามาได้นะครับ สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้ฟรีๆนะครับ อ่า Android iOS น่าจะเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปโหลดกันดูนะครับ โอเค ก็แบบสอบถามเนี่ย แอปนี้ผมบอกเลยว่า อ่า ทำแบบ ผมทำไป อ่า สิบ ครั้งผ่านแค่ครั้งเดียวอะไรแบบนี้ ก็คือ ก็ถือว่าแบบโหดมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยผ่านเลยนะ ก็ใครที่มีปัญหาในการทำแบบสอบถามแล้วไม่ผ่านเนี่ย ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ทำไม่ค่อยผ่านเหมือนกันนะครับ ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ วันที่ อ่า ผมก็ทำแบบดู ดูนี้เลยนะครับ อันนี้ผมทำผ่านแบบ ผมทำแบบไม่ผ่านเยอะมากเลยนะครับ นี่เลยไม่ผ่านแบบกระจุยเลยนะ ก็ผ่านชุดเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้ผ่านอีก แล้วก็ทำผ่าน แล้วก็ไม่ผ่านอีกแบบนี้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ทำไม่ผ่านนะ ก็สู้แล้วก็พยายามต่อไปนะครับ อดทนแล้วก็พยายามต่อไป ในอ่ะบางมันอาจจะมีแบบบางครั้งที่เราทำไม่ผ่านตลอดอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันจะมี บางครั้งที่เราทำผ่านแน่นอนนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปถอนเงินกันดีกว่านะครับ กดมาที่การถอนเงินนะครับ ตรงนี้ก็ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปถอนเงินเนี่ย ก็ใครที่ยังไม่รู้วิธีการถอนเงินนะครับ ใครที่ครบ อ่ามีคะแนน หนึ่งร้อย คะแนนขึ้นไปแล้วเนี่ย จะถอนเงินแล้วก็ถอนไม่เป็น ก็สามารถย้อนไปดูคลิปที่ผมสอนได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ อ่า แปะไว้ที่ อ่า เพื่อนๆ ก็กดไปที่ตัว ไอ ด้านบนหน้าจอก็ได้ นะ ก็วิธีการถอนเงินใส่อีเมล PayPal ยืนยันอีเมล PayPal เสร็จแล้วก็มาหน้าถอนเงินได้เลย หลังจากนั้นเนี่ย ขั้นต่ำในการถอน ขั้นต่ำในการถอนก็คือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ หนึ่งร้อย คะแนนนะ ก็จะเท่ากับ สี่สิบ บาทนะครับ หรือว่า อ่า หนึ่งปอนด์นะครับ หนึ่งปอนด์นะ หนึ่งปอนด์นะครับหนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์นะครับไม่ใช่ยูโรนะมันเป็นค่าเงินปอนด์นะครับไม่ใช่ยูไม่ใช่ยูโรนะโอเควิธีการถอนเงินกดมาที่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปหลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นเมนูแบบนี้ให้เรากดยืนยันเข้าไปเลยนะครับ กดยืนยันไปเลยนะ แล้วก็แอปนี้เนี่ยมันถอนเงินปุ๊บเงินเข้าปั๊บเลยนะครับไม่ต้องรอแบบ วันสองวันอะไรแบบนี้นะโอเคพอเราถอนเสร็จก็ กดออกไปได้เลยนะครับกดไปที่ธุรกรรมตรงนี้หรือว่ากดไปที่งานก็ได้นะฮะ อ่ะตอนนี้ผมก็เข้ามาใน PayPal แล้วนะครับก็จำนวนเงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับจาก นี่เลยนะครับวันที่สิบสองนะโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะ อ่ะตามนี้เลยนะครับผมอืม อ่ะนี่เลยอันนี้ก็เป็นประวัติที่ผมได้ถอนจากแอปนี้ล่าสุดเลยนะครับห้าสิบสอง ห้าสิบแปดบาทนะครับ ตามนี้นะ โอเคก็สรุปก็คือจ่ายจริงแน่นอนนะครับนี่เลยหนึ่งร้อยสิบสามบาทจากแอป Curious Cat นั่นแหละนะครับ โอเคนะ อ่ะนี่ก็จะเป็นอีเมลยืนยันนะครับอีเมลยืนยันถอนการถอนเงินนะครับนี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับเงินเข้าจริงแน่นอนแล้วก็จ่ายไวด้วยภายในหนึ่งนาทีนะครับกดถอนปุ๊บเงินเข้าปั๊บเลยนะครับโอเคใครที่สนใจนะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อดาวน์โหลดแอปได้นะย้ำว่าดาวน์โหลดฟรีเล่นฟรีไม่มีค่าสอนไม่มีค่าสมัครอะไรเลยนะครับแล้วก็แอปนี้ก็ไม่เน้นเชิญเพื่อนด้วยนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆกดลิงก์ผมไปเนี่ยผมไม่ได้ค่าแนะนำอะไรเลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้คะแนนจากการแนะนำเลยนะครับแอปนี้ยังไม่มีระบบการเชิญเพื่อนนะครับนะก็ตอนนี้สามารถเล่นได้แบบไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับเราทำคนเดียวได้เลยนะครับหรือว่าใครที่แบบ เชิญเพื่อนไม่เป็นก็เล่นได้เลยนะครับทำแบบสอบถามสะสมคะแนนนะครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้คะแนนผมก็หมดไปแล้วนะครับเรามาดูที่ธุรกรรมนิดนึงนะครับตรงนี้ นะ อ่ะนี่เลยนะครับหนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับเงินเป๊ะๆเลยตรงเป๊ะใน PayPal เลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับโอเคก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับย้ำลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ใครที่สนใจวิธีการเล่นวิธีการสมัครเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อ่า แปะลิงก์ของคลิปวิดีโอที่ผมสอนไปทั้งหมดใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับโอเคก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม